สวัสดีครับไกด์ซุปเปอร์ไบค์นะครับ เอาใจสายใครชอบสาย adventure คันนี้เลยตอบโจทย์ CBR650R ทำลายสไปเดอร์แมนนะครับ ประวัติรถคันนี้รถมือเดียวกุญแจ 2 ดอกครบๆนะครับ อ่ะมาดูสภาพรถนะครับ โคตรหล่อชิวหน้าแต่งนะครับ winglet นะครับ สวยๆนะครับ ดู กิบๆเลยนะครับโอ้คนนี้ชอบสไปเดอร์แมนมากนะครับ การ์ดหม้อน้ำนะครับ สวยๆนะครับ ดู ชุดสีกลางนะครับ สวยๆนะครับ กันแข้งนะครับ หล่อจัดคันนี้บอกเลย มาดู ความใหม่ กิบกิบคันนี้บอกเลยสวยจัง สวยมากนะครับ เซ็นเซอร์พักเท้าอยู่ครบนะครับ ท่อจะเป็นท่อ Full Titanium นะครับ ดูท่อ ไทเทเนียมทั้งใบนะครับ เบิกใหม่ 35,000 บาทนะครับ โคตรสวย ตัวแต่ง หล่อๆนะครับ เบาะแต่ง ลายสติกเกอร์ สวยเลยนะครับ เบาะแต่ง นะครับ กันดีด นะครับ โซ่สเตอร์ใส่กิฟนะครับลูกค้าจอดในห้อง นะครับคันนี้ดูแลดีมากนะครับ ดู ไม่มีล้มไม่มีชน ไม่มีล้มแปะนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู เลขไมล์ จะบอกว้าว 1,100 โลนะครับ การันตีไมล์แท้นะครับ 1,000อ่ะดูยางก่อน ดอกเต็มยังเห็นเส้นนะครับ ยางเส้นเดิมศูนย์นะครับ ดู ไมล์1,100 โลนะครับ การันตีไมล์แท้นะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ โคตรลั่น สวยจัด โอเคสวัสดีครับ